Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะช่องออมเล็ต Kids Club นะคะวันนี้ออมเล็ตจะไปอะไรก็ไม่รู้แต่ตามออมเล็ตมาออมเล็ตจะมีอะไรบอกนะ
ไปค่ะตามออมเล็ตไปเลย
นี่ไงแม่ทุกคนเห็นยังของเล่นเยอะเลย
คืออะไรอะออมเล็ต
สาม สอง สองนิด สองหน่อย หนึ่ง นี่ครับ
นี่ฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นของเล่นกันให้สุดๆไปเลยนะคะทุกคนเฌอเบ็ทอยากเล่นไหมคะ อยากเล่นนะคะ ไปค่ะไปเจอกันเลยค่ะ
เร็ว เร็ว
เป็นวิธีขึ้นที่ดีนะ เหยียบพี่ออมเล็ต พี่ออม
ดีนะพี่เขาก็ยังให้เหยียบ
เออ
พี่ก็สูงด้วยไง
วันนี้มาเที่ยวนะคะกับผู้การแล้วก็น้องเพียงอนะคะ
สาม สอง
ดูเพียงอขึ้นไปข้างบนแล้ว ผู้การ หนักตัวหนักตัวไหมแม่อูอยากรู้ว่าน้องเฌอเบ็ทอ่ะเขาหนักไหมอ่ะแล้วผู้การหนักไหมลูก ผู้การ หนักก้นไหมลูก หนักก้นไหมครับไม่หนักเฌอเบ็ทน่าจะดูพี่ออมเล็ตช่วยทุกอย่างไม่ได้นะเฌอเบ็ทออมเล็ตสอนน้องดิ น้องเพียงอสอนน้องหน่อยเดี๋ยวลูก ดูนะเขากำลังเอาน้องเฌอเบ็ทขึ้นไปนะคะ หมุนยังไงอ่ะลูกหืม ออมเล็ตนั่นแหละนี่แม่อูทำให้ดูเอาไหม อ่าลูกมาถ่ายนี่แม่อูจะทำให้ดู เออนี่นะเดี๋ยวเออเดี๋ยวเออตั้ง
โอ้แม่อูอะไรอยากเขาให้หมุนแรงๆเนี่ยหมุนเดี๋ยว
ก็มันไม่ได้อะทำไงอ่ะ
จะหมุนให้ดู เฮ้ย
โอ้ยเวียนหัว
น่ะ
มาแล้วเนี่ยแม่ลองมาเดี๋ยวแม่อูหมุนให้ โอ้ยแม่อูเวียนหัว
น่ากลัวตรงไหน
อ่ะพวกผู้การหมุนเดียวเนี่ยนะลูก
ไม่ที่จริงมันไม่หมุนมันหมุนเองได้
อ้าวทำไงอ่ะลูก อ่า
อย่าเพิ่งมันหมุนแบบนี้
เอาเหรอ อันนี้แม่อูก็ทำแบบนี้ออมเล็ตบอกว่าไม่ใช่อ่ะลูก แหมแล้วบอกให้ให้แม่อูทำเร็วกว่านี้ ออมเล็ตอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก อ๋อ เห็นให้เข้า อืม ฝึกสมาธิได้นะออมเล็ตแบบเนี้ย แม่อูเล่นได้ไหมลูก ผู้การแม่อูเล่นได้ไหม แม่อูเล่นได้ไหม ดูดูดูหุ่นแม่อูด้วย เอาน้องไปด้วย หนูจะอันไหนออมเล็ต ไปดิผู้การไปกับเพื่อนเนี่ยลูก ว่า อะไรมันไม่ลงเหรออุ้ย ได้ไหมได้ไหม ลงไหมลูก
ถ้าใส่มามันจะลง ใส่ใส่ ใส่
ทำอะไรออมเล็ตอธิบายให้แม่อูฟังหน่อย ออมเล็ตอ๋อ มายากล ออมเล็ต ทำดีๆทำดีๆ
ไม่ยอมลง
อ้าวเหรอ
เอาเก็บช่วยกันไปเก็บไปเก็บ
ไปเก็บไปช่วยกันไปลูกไป
หิวน้ำ
ต้องให้เต็มก่อนนะเนาะ
เอาแล้วที่ทำไมไม่เอาของตัวเองอะลูกทำไมหนูไปใช้กับพี่ออมเล็ต
ทำอะไรคะลูกตัวอะไรคะรู้จักไหม
แบดแบด
ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
แบดแบด
แบบแบบรู้จักได้ไงอ่ะ หืม
ที่หนูชอบ
เหรอแล้วของหนูใกล้เสร็จยังคะลูก
ระบายสี
แม่อูให้เวลาอีกหกนาทีนะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะลูก เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอื่นต่อไงคะ
สวยอันนี้ออมเล็ตตั้งใจ
สวยสวย สวยสวยมาก เอาเลย ไปน้องไปไหนลูกน้องไปไหน
เฌอเบ็ทกับพูดเอ้ยเฌอเบ็ท เจอกับเพียงงอหาย
แล้วหนูไปหาน้องหรือยังลูก
หายแล้วเมื่อกี้พี่เขาประกาศแล้ว
ประกาศแล้วเหรอ ไม่หนูห้ามเดินไปไหนนะตรงทางตรงนี้พอเผื่อน้องเดินมาลูก โอเคโอเคไป นี่มาแล้วนะคะ
เกือบโดนลักพาตัวเกือบโดนลักพาตัว
สรุปน้องไปอยู่ไหนมาได้ถามน้องหรือยังลูก ฮะ
ตัวของเล่นได้หาตั้งนานอ่ะ
อ๋อเหรอ ไหนอะน้องอยู่ไหนอะลูก
ไปมาหา
นี่มาแล้วนะคะ
ตัวเด็กตรงเนี้ย
ไปไหนมาลูก
ตัวเด็กตรงเนี้ย
สองสาว
ไม่เจออ่ะ
ไปไหนมา
ตอนนั้นเขาจับมือกันเลยอ่ะดูดิ
ไปไปนอนด้วยกันเลยไป ดีไหม
แต่ต้องนัดเจอกันอีกทีเมื่อไหร่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไปกินข้าวก่อนได้ไหมหอมมาก
หอมอะไรอ่าถือให้แม่อุ่นหน่อยเร็วไปใส่รองเท้าให้เรียบร้อยเร็ว
ไปพูดกันเอารองเท้าลูก
ไปลูกไปลูก เฮ้ยเอารองเท้าไว้บนหัวไม่ได้ลูก อันนี้ขอบคุณค่ะลูก
โอ้
ค่ะ
ย
เฌอเบ็ทได้เพื่อนใหม่แล้วนะคะ ชอบไหม เออถ่ายรูปไปถ่ายรูปกันก่อนได้ไหม
คนตอนนี้ออมเล็ตเล่นฮาร์เบอร์แลนด์เสร็จแล้วออมเล็ตจะจะกลับบ้านเหนื่อยมากเลยดูดิของมาก
เหนื่อยไหมไหนดูสภาพแต่ละคน เหนื่อยไหมคะ เหนื่อย อ่ะป้าปิดคลิปกันดีกว่าทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และนะคะจะเป็นกำลังใจให้ช่องออมเล็ตขับนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เหนื่อยอ่ะ อยากเล่นอีกอ่ะ